ไม่ดูสารรูปตัวเองซะเลย จนแล้วยังไม่เจียม
แบงค์พันคุณเนี่ยมันใหญ่เท่าฝาบ้านหรือไงฮะถึงได้มาดูถูกคนอื่นเขาแบบเนี้ย
นี่พวกแกคงไม่รู้แล้วสินะว่าแฟนของฉันเนี่ยเขารวยมากแค่ไหน มีรถเป็นสิบสิบคัน มีบ้านเป็นสิบสิบหลัง ต่อให้พวกแกสองคนเนี่ยเก็บเงินทั้งปีทั้งชาติน่ะก็คงไม่รวยเท่าแฟนของฉันหรอก
ขอบใจมากเลยนะนุชขอบใจมากบุญคุณครั้งเนี้ยฉันจะไม่มีวันลืมเลย
ไม่เป็นไรหรอกไมค์เราเป็นเพื่อนกัน มีเรื่องอะไรเดือดร้อน เราก็ต้องช่วยเหลือกันสิ
ขอบคุณนะนุช ถ้าแม่ฉันหายป่วยแล้วฉันมีเงินเมื่อไหร่อ่ะฉันจะรีบเอาเงินมาคืนแกเลยนะ
ไม่ต้องรีบหรอกไมค์แกมีเมื่อไหร่เนี่ย ค่อยคืนฉันก็ได้ ขอให้แม่แกหายไวๆนะ
ขอบใจนะแก ไม่ได้อ่ะฉันจะแต่งตัวดูดีแบบนี้ไม่ได้ ไปหาชุดเปลี่ยนก่อนดีกว่า
อ้าวไมค์มาแล้วเหรอ มาก่อนสิ
อ้าวแล้วยายทิพย์ล่ะไม่มาเหรอ
น่าจะยังนะ ฉันยังไม่เห็นเลยอะ
อืม อ่ะนี่ไงมาแล้วทิพย์
นี่พวกแกแต่งตัวอะไรของพวกแกเนี่ย
ทิป นี่แหละครับ เพื่อนของคุณที่นัดมากินข้าววันนี้
ใช่ค่ะ พวกเราคือเพื่อนของทิพย์
แต่เป็นเพื่อนเก่านะคะ ไม่ได้สนิทมาก แล้วก็ไม่ได้อยากคบเป็นเพื่อนด้วย
เอ้าทิพย์ทำไมแกพูดแบบนี้อ่ะพวกเราไปทำอะไรผิดหรอ
ยังจะกล้าถามอีกนะ ดูสภาพพวกแกสิ แต่งตัวแบบเนี้ยใครจะอยากเป็นเพื่อนด้วย
คบกันไปเถอะพวกแกสองคนน่ะ ดูสินเสมอกันดีนี่
ไปนั่งที่อื่นไป ฉันจะนั่งตรงนี้
ไปสิ ไม่ได้ยินที่แฟนฉันพูดหรือยังไง ลุกเร็วๆ เอาไม่ขึ้นสิ ที่รักเช็ดให้มันสะอาดสะอาดไปเลยนะคะ เอาให้เกลี้ยงไปเลย เดี๋ยวกลิ่นความจนมันจะมาติดตัวของเราอะค่ะ
ได้จ้ะที่รัก
เก่งมากเลยค่ะ
ผมขออาหารที่แพงที่สุดในร้านสักสองสามอย่างนะครับ แล้วก็ ขอไวน์ปีเก่าที่แพงที่สุดในร้าน มาหนึ่งขวดด้วย แล้วก็เอาจานนี้ไปเก็บด้วย
อ๋อ ค่ะ
ขอเมนูด้วยค่ะ
อ๋อได้ค่ะ นี่ค่ะ
นุชอยากกินอะไรอ่ะ
แกสั่งเลยดีกว่า
โอเค เดี๋ยวฉันสั่งให้ ฉันจำได้ว่าแกชอบกินอะไร มื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง งั้นเอาเป็นกุ้งแม่น้ำเผานะคะ ปูนึ่งนมสดแล้วก็ซี่โครงหมูอบรมควันค่ะ
นี่นี่นี่สั่งให้มันน้อยๆหน่อยนะ สั่งเยอะขนาดนั้นอะถ้าไม่มีปัญญาจ่ายอะฉันเชื่ออะไรเธอไม่ได้หรอกนะ
งั้นยังไงก็เอาไว้ที่แพงที่สุดในร้านเนี่ยมาขวดหนึ่งด้วยเลยแล้วกันนะคะ
อ๋อได้ค่ะคุณลูกค้า
ตายแล้ว ได้ยินอะไรไหมคะ สั่งไวน์ที่แพงที่สุดในร้านอ๊ะนี่ฉันหูฝาดไปหรือเปล่าคะเนี่ย
ผมว่าเพื่อนคุณเนี่ยไม่มีปัญญาจ่ายค่าอาหารแน่ๆเลย ผมขอประกาศไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่าเราสองคนจะไม่ขอจ่ายค่าอาหารในโต๊ะนั้น
ไม่ แกมีเงินจ่ายค่าอาหารใช่ไหม
มีสิ ฉันพอมีเงินเก็บอยู่ นานๆเจอกันทีอ่ะ แกไม่ต้องห่วงหรอก
ผมว่านะเดี๋ยวเราได้เห็นคนล้างจานแทนการจ่ายค่าอาหารแน่ๆไม่ดูสารรูปตัวเองซะเลยจนแล้วยังไม่เจียมอีก
ทำไมคะ แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วย นี่มันเงินของพวกฉัน แบงค์พันคุณเนี่ย มันใหญ่เท่าฝาบ้านหรือไง ฮะ ถึงได้มาดูถูกคนอื่นเขาแบบเนี้ย
ไม่ ฉันว่าแกหุบปากเน่าๆของแกไว้จะดีกว่านะ เนี่ยพวกแกคงไม่รู้แล้วสินะว่าแฟนของฉันเนี่ยเขารวยมากแค่ไหน พ่อของเขาเนี่ยมีหน้ามีตาในสังคม แล้วนี่นะ มีธุรกิจเป็นร้อยเป็นล้านอีกด้วย มีรถเป็นสิบสิบคัน มีบ้านเป็นสิบสิบหลัง ต่อให้พวกแกสองคนเนี่ย เก็บเงินทั้งปีทั้งชาติอ่ะ ก็คงไม่รวยเท่าแฟนของฉันหรอก
คุณก็พูดเกินไป นี่เธอ รู้จักมารยาทบนโต๊ะอาหารบ้างหรือเปล่านะฮะ ส่งเสียงดังจริงๆเลย
มันจะไปรู้จักได้ยังไงล่ะคะ ปกติอ่ะมันก็คงจะปูเสื่อนั่งจกข้าวเหนียวส้มตำปูปลาร้าริมข้างทางนั่นแหละค่ะ
<laughs> นั่นน่ะสิครับ ขนาดมารยาทในการแต่งตัวมาร้านอาหารหรูมันยังไม่มี
คุณจะไปเอาอะไรกับพวกมันล่ะคะ ดูจากสภาพพวกมันแต่งตัวแล้วเนี่ย น่าจะทำสวน ทำนา ทำไร่ เพอเพอๆนะคะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ตามภาษาคนบ้านนอกนั่นแหละค่ะ
เพื่อนแบบเนี้ยผมไม่เอาด้วยหรอกครับ ถ้ามีเพื่อนแบบเนี้ยพากันตกต่ำบกปาก
ถ้าฉันรู้ว่าเพื่อนเก่าของฉันไม่พัฒนาอยู่แบบเนี้ย ฉันคงไม่พาคุณมาเสียเวลาด้วยละค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เสียเวลาหรอกครับ อย่างน้อยมันสองคนก็จะได้รู้ว่าเราสองคนเนี่ยเหมาะสมกันแค่ไหน ผมเป็นถึงลูกนักธุรกิจใหญ่ คุณเป็นถึงไฮโซ มีคนนับหน้าถือตาอยู่มากมาย ต้องฉลองหน่อยแล้วนะครับ
ทำไมถึงไฮโซแล้วมีแฟนรวยขนาดเนี้ยเงินที่ยืมฉันไปอ่ะมีคืนแล้วใช่ไหม เอาอะไรเป็นไฮโซไม่ใช่หรอรวยดิก็คืนเงินฉันมาสิ
ไม่มี ไม่มี แล้วฉันก็จะไม่จ่ายด้วย มีปัญหาอะไรไหมล่ะ เงินนั้นน่ะ แกเป็นคนให้ฉันยืมเองนี่ อีกอย่างแกก็ไม่ได้มีหลักฐานการยืมด้วย เดี๋ยวมาปรับความเรื่อง
คุณมินนี่เขาอยู่เท่าไหร่ทิพย์ เท่านี้พอไหม
มันต้องอย่างนี้สิคะเปย์เก่งใช้เล่นเลยนะเนี่ย ดิทิสแกโชคดีมากเลยนะเนี่ยที่ได้แฟนรวยก็เปย์เก่งขนาดเนี้ย
ขอบคุณมากนะครับที่ชมแต่ผมชินแล้วครับ ใช่ไหมที่รัก
ใช่ค่ะ
ใครๆก็พูดอย่างนี้นะครับ
ท่านประธานครับกลับไปเถอะครับเดี๋ยวท่านจะรอนาน
คนขับรถคุณเหรอคะ ลุงศักดิ์นุชบอกแล้วใช่ไหมคะว่าไม่ต้องมารับ
เดี๋ยว นี่ แกเป็นเจ้าของบริษัทเหรอนุช
เออ ใช่ ความจริงฉันคือประธานบริษัทอะ
ที่ เยนุช แกเป็นประธานบริษัทจริงๆเหรอ คุณ
รู้แล้ว
นี่มันไอ้หนุ่มคนนั้นนี่
ติดแล้วครับลุง
แล้วพ่อหนุ่มได้คิดค่าซ่อมเท่าไหร่ล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับลุง
เอาเถอะน่าคิดมาไม่ต้องเกรงใจหรอกพ่อหนุ่มเอาเท่าไหร่บอกมาเลย
ถ้าอย่างนั้นเปลี่ยนเป็นคุณลุง ช่วยรับเช่าพระผมหน่อยได้ไหมครับ
พระอะไรเลยเนี่ย
อ๋อเป็นหลวงปู่ทวดรุ่น2นะครับ ของแท้นะครับ ผมได้รับมาจากพ่ออีกทีหนึ่ง คือพ่อผมป่วยต้องการใช้เงินรักษานะครับ ผมก็เลยต้องเอาพระมาปล่อย จริงๆท่านก็ไม่อยากจะปล่อยพระหรอกนะครับ
แล้วพ่อหนุ่มจะปล่อยเท่าไหร่ล่ะ
ตอนนี้เซียนพระเขาก็เล่นอยู่ที่ 4-5 หมื่นนะครับ แต่ว่า ผมต้องใช้เงินจริงๆ ปล่อยให้คุณลุง30,000แล้วกันครับ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้แล้วลุงช่วยแล้วกันนะ
ขอบคุณนะครับ
นี่นะ30,000
ขอบคุณนะครับ
แกเอาไปเลยนะเนี่ยเกทั้งผ้าเกทั้งทองเลย
ลุงจำคนผิดแล้วไม่ใช่ผมหรอกครับ
ไม่ผิดหรอกเปิดกล้องหน้ารถดูก็ได้
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะความจริงแกเป็นแค่เด็กซ่อมรถอย่างนั้นเหรอ แล้วไหนแกบอกฉันไงว่าแกรวยนักรวยหนานี่แกโกหกฉันสิ
ใจเย็นนะครับทิพย์คือผมรักคุณนะทิพย์
ไม่ต้องมารักฉันปล่อยฉัน
เดี๋ยวสิทิพย์
เอานี่แม่สาวไฮโซโดนหนุ่มซ่อมรถหลอกเอาซะแล้ว เป็นไงล่ะทิพย์หน้าแตกหมอไม่รับเย็บเลยนะ
เดี๋ยวสิทิพย์คุณฟังผมก่อนทิพย์ มันคุยได้ที่ผมรัก
เออนี่นุชแล้วทำไมวันนี้แกแต่งตัวแบบนี้มาเจอพวกฉันน่ะ
ฉันก็แค่อยากรู้ว่าถ้าเพื่อนเห็นฉันในสภาพแบบเนี้ย ยังอยากคบฉันอยู่ไหม
เออ อ่ะนี่แก
เงินอะไรหรอ
แล้วเงินที่ฉันยืมแกไปไงที่เอาไปรักษาแม่อะ
เฮ้ยไม่เป็นไร แกมีแกค่อยให้ฉันก็ได้ แกเก็บไว้เถอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรฉันเอามาคืนแกคือฉันน่ะมีเงินตั้งนานแล้วฉันหางานทำแล้วก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้างแต่ว่าฉันหาโอกาสคืนแกไม่ได้สักทีอ่ะพอเห็นยายทิพย์บอกว่านัดรวมตัวแล้วมีแกด้วยก็เลยรีบมาหาจะได้มาคืนเงินนี่ไง
จริงเหรอ แล้วทำไมแกถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะ
ก็ฉันเห็นแกสภาพแบบเนี้ยตอนจะเดินเข้าร้านอ่ะฉันกลัวแกอายก็เลยไปหาเสื้อผ้าเปลี่ยนมาเป็นเพื่อนเลยดิ
โหยไม่ขอบใจแกมากนะ กินข้าวกันต่อดีกว่า
เฮ้ยทองมาทำงานวันแรกก็โชคดีไล่ฟุก
นี่ฟุกนายไม่บอกฉันเลยนะว่าอะไรมันทิ่มทำให้ยางรถของฉันรั่วเนี่ย
ตะปูเนี่ยแหละครับคุณไม้ทองที่ไหนจะไปทิ่มยางรถได้ล่ะครับ
เรื่องเงินเดือนของเธอเนี่ยฉันให้เธอ20,000นะ
20,000เลยเหรอครับคุณไม้
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกเพราะว่านายเองเนี่ยก็มีประโยชน์กับฉันเหมือนกัน
ทำแบบนี้มันเหมือนโกงเงินบริษัทเลยนะครับ
แค่นายเก็บความลับนี้ไว้ ยังไงเนี่ยนายก็จะมีรายได้มากกว่านี้
มาทำงานวันแรกก็โชคดีไล่ฟุก
เข้ามา
รถปะยางเสร็จแล้วนะครับคุณไมค์
อืมขอบใจมากนะ แล้วอะไรมันทิ่มล้อรถเหรอถึงได้ยางรั่ว มันทำให้ยางรถของฉันรั่วเนี่ย
เออ อ๋อ ตะปูนี่มันทิ่มครับ
อ๋อ ตะปูเหรอ ฉันก็คิดว่าทองมันทำให้ยางรถของฉันรั่วซะอีก
ตะปูเนี่ยแหละครับคุณไม้ทองที่ไหนจะไปทิ่มยางรถได้ล่ะครับ
ยินดีด้วยนะฟุก
ยินดีอะไรล่ะครับ
ก็เพราะว่าฉันเนี่ยรับนายเข้าเป็นคนขับรถประจำตำแหน่งของฉันแล้วไง ไม่ต้องงงหรอก ที่นายได้ตำแหน่งนี้เนี่ยเพราะว่านายผ่านบททดสอบของฉันละ
หมายความว่าที่คุณไม้รับผมเข้าทำงานเพราะว่า
เพราะว่านายเป็นคนไม่ดี ใช่ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเกิดว่าผลประโยชน์ลงตัวเนี่ย ฉันว่าเราทำงานร่วมกันได้
คุณไมค์เขาเป็นเจ้านายที่ใจดีมากเลยนะ แถมยังสปอร์ตที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาด้วย
ครับ
ไป งั้นเดี๋ยวเราไปเลี้ยงต้อนรับพนักงานใหม่กันดีกว่า
เดี๋ยวนะครับคุณไม้ ไปตอนนี้เลยเหรอครับ วันนี้คุณไม้มีคุยกับลูกค้านี่ครับ
ใช่สิ ไปตอนนี้เลย
แต่นี่มันบ่ายแล้วเห็นคุณไม้บอกว่ามีนัดลูกค้าไม่ใช่เหรอครับ
จริงด้วย ฮัลโหลค่ะคุณโยก <coughs> สวัสดีค่ะ คือพอดีไม้ป่วยกระทันหันนะคะ ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ยังไงเรื่องที่ต้องคุยงานนะคะ ขอเป็นวันอื่นแทนได้ไหมคะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวไม้นัดล่วงหน้าไปนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ไปกินเลี้ยงกัน
ครับ
ฉันเอากบทอดกระเทียม แล้วก็ต้มยำทะเลน้ำข้นนะจ๊ะ
ของฉันเอาเป็นปูม้านึ่งนมสดนะ1 กิโลเลยแล้วก็อีกอันนึงขอเป็นเพิ่มเป็นหูฉลามน้ำแดงแล้วกันจ้ะ
อืมแล้วที่ร้านมีกุ้งมังกรไหม มีค่ะ เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเอามาให้ฉันสักสองตัวจ้ะ ได้ค่ะ
ฟุกจะกินอะไรก็สั่งสิ
ผมว่าที่คุณไมค์กับคุณทิพย์สั่งมันก็มากพอแล้วนะครับ เผลอๆอาจจะทานไม่หมดด้วย อีกอย่างผมเกรงใจคุณไมค์ด้วยนะครับ
เกรงใจฉัน นายเกรงใจฉันเรื่องอะไร
ก็เห็นว่า มือนี้คุณไมค์เป็นคนเลี้ยงนี่ครับ นี่ขำอะไรกันเหรอครับ
ก็ขำนายนั่นแหละ ฉันไม่ได้เลี้ยงหรอกไอ้เงินที่เอามาจ่ายเนี่ยงบบริษัท
มือเลยเหรอครับคุณไมค์ขอบคุณนะครับ
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก เพราะว่านายเองเนี่ยก็มีประโยชน์กับฉันเหมือนกัน
ประโยชน์อะไรเหรอครับคุณไมค์ผมยังไม่ทันได้เริ่มทำงานรับใช้คุณไมค์เลยนะครับ
นายฟังฉันนะ วันที่เงินเดือนออกเนี่ย จะมีเงินเข้าบัญชีนายอยู่30,000นายเอาส่วนของนายไปเลย20,000ส่วนอีกหมื่นที่เหลือเนี่ยก็กดมาคืนฉันด้วย เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ แต่ทำแบบนี้มันเหมือนโกงเงินบริษัทเลยนะครับ
แบบนี้เนี่ยมันไม่เรียกว่าโกงหรอก มันเรียกว่าวิธีหาเงินของคนฉลาดนะคะ
นี่ฟุก นายคิดว่านายขยันแล้วจะรวยเหรอ เชื่อคุณไมค์เถอะ ที่ฉันมีทุกวันเนี้ย ก็เพราะว่าคุณไมค์ทั้งนั้น
ได้เลยครับ ผมจะทำตามที่คุณมายบอกทุกอย่าง
ดีมาก ฉันว่าฉันเลือกคนไม่ผิด แค่นายเก็บความลับนี้ไว้ ยังไงเนี่ย นายก็จะมีรายได้มากกว่านี้
ครับคุณมาย
เป็นไงบ้างยายทิพย์
มีรายรับอีกแล้วค่ะคุณไมค์
รายรับ ตรงไหนเหรอยายทิพย์
นี่ไงคะทิปนะคะให้พนักงานใช้วัสดุเกรด B ลูกค้านี่ก็โง่โง่
เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีครับ ผมเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
เก็บหลักฐาน พูดเรื่องอะไรของแกเนี่ยคะ แต่นี่แต่งตัวอะไรเนี่ยวันเนี้ยเป็นแค่คนขับรถเนี่ยต้องแต่งขนาดนี้เลยหรือไง
สองคนนี้แหละครับคุณตำรวจ
ครับ
ตำรวจ นี่มันอะไรกันคะท่านประธาน
ขอเชิญคุณสองคนไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ
ไปให้ปากคำ ไปทำไมคะ มีเรื่องอะไรคะ
ก็เรื่องที่เธอสองคนโกงเงินบริษัทยังไงล่ะ
โกงเงิน หมายว่าไม่ใช่นะคะท่านประธาน น่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นนะคะ
ไม่ได้เข้าใจผิดหรอกครับ พวกคุณสองคนโกงเงินบริษัท ผมเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
ไอ้ฟุก ไอ้คนทรยศ นี่แกเอาเรื่องนี้ไปฟ้องท่านประธานเหรอ
หยุดใช้วาจาต่ำๆกับลูกชายผมได้แล้วนะ
ลูกชาย จัดการเลยยายทิพย์
ได้ค่ะคุณไม้
นี่เอาให้แบนติดพื้นไปเลยนะ
ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะคุณไม้
ดีมาก นี่ เอาให้มันเนียนๆนะ
โอ้คุณไม้ คุณไม้ต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอคะ
ไม่ต้องถามหรอก รีบๆทำเถอะ เดี๋ยวคนขับรถนั่นมันจะมาแล้วเนี่ย
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
นั่นแหละ เอาให้มันเนียนๆเลยนะ
ได้ค่ะ น่าจะเข้าแล้วนะคะคุณไม้ เสร็จเรียบร้อยค่ะคุณไม้
ดีมาก สมกับเป็นเลขาของฉัน นี่เข้าไปรอข้างในได้แล้วไป
ได้ค่ะได้ค่ะ
เมื่อไหร่คนขับรถนั่นจะมา
คุณไม้ครับ
อืมสวัสดี มาทดลองงานวันแรกเนี่ยก็มีปัญหาให้แก้เลยนะ แล้วนี่เธอชื่ออะไร
ชื่อฟุ๊กครับ เรื่องรถไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ยางรั่วแค่เนี้ยเดี๋ยวผมรีบจัดการให้
พวกเธอสองคนนี่มันเลวจริงๆนะ เสียแรงที่ฉันไว้ใจ
เออคือ เราขอโทษนะคะท่านประธาน คือ พวกเราจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆอะค่ะท่านประธาน ก็เลยทำแบบนี้ลงไปอะค่ะ ไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คือเราสองคนไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ให้โอกาสเราเถอะนะคะท่านประธาน
นะคะ
ไม่ เรื่องนี้ฉันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
อ๋อเดี๋ยวก่อนครับ เอาทองของคุณคืนไป ทีหลังถ้าจะทดสอบก็ลงทุนหน่อยนะครับ มองด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วว่านี่มันทองปลอม
โอ้โห นี่ไม่ ฉันก็นึกว่าของจริง
นี่ทิปฉันเป็นหัวหน้าแกนะกล้าเรียกฉันอย่างนี้ได้ยังไง
หัวหน้าเหรอคะ อยู่ดีไม่ว่าดี อยากได้คนขับรถ ขับเองไม่ได้ พาฉันซวยไปด้วยเลยเนี่ย
จริงทิพย์
เอ้า เลิกทะเลาะกันได้แล้วครับ อย่าลืมสิพวกคุณเป็นพวกเดียวกันนะ ถ้าออกจากคุกแล้วเนี่ยก็ช่วยกลับตัวเป็นคนดีด้วยนะครับ ผมเป็นห่วง
ฉันรู้ ไม่ต้องมาสารแหนบอก
เชิญครับคุณตำรวจ
เชิญครับ
เออ ไม่ไปได้ไหมคะคุณตำรวจ
ไม่ได้ครับ เชิญครับ
นี่แหละนะ คนไม่ซื่อสัตย์คิดจะเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง มันก็ต้องจบแบบนี้แหละ เรียบร้อยดีนะครับคุณพ่อ